เอาละครับสวัสดีทุกคนผม RAVEN ครับคลิปนี้อยู่กับเกมอ่า ลูกอะไรวะลูกูก็มานีอะไรปะเนี่ยเออ นั่นแหละคือก็ผมไปเจอใน Steam มาเห็นแบบว่ามันแบบ โคตรน่าเล่นอ่ะทุกคนเคยแบบว่า นึกนึกถึงเกมเกมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าอะไรนะ อาร์ โอ เอส นะครับ อาร์ โอ เอส สมัยก่อนนะครับผมคือ เกมนี้มันนานเกมนั้นมันนานแล้วแต่แบบคือเป็นเกมที่แบบว่าผมโคตรที่ถึงอ่ะโคตรแบบโคตรอยากเล่นอ่ะแต่ว่าเกมมันก็แบบ ไม่ค่อยน่าเล่นแล้วนะครับก็ ผมก็มาเจอในนี้ก็เลยคิดถึงนะ ก็เลยไปลองโหลดมาดูผมแบบว่าโอ้โคตรชอบเลยเป็นอะไรที่แบบโคตรชอบเลยมันชิบหาย แล้วแบบ คือแบบเกมภาพโคตรเวอร์อะเหมือนอะไรวะ เกมที่มันเป็นเป็นหนังการ์ตูนที่ไม่ใช่ดิการ์ตูนหนังที่มันเป็น สาม ดี อะไรประมาณเนี้ย นะครับนะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ปรับสุดเพราะว่า คอมผมกาก เข้าใจไหมครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวมันก็จะซื้อ ซื้อปืนให้ให้เราแล้วก็เป็นพวกแบบเป็น skill ไม่ใช่ skill เด็กก็โม movement หรือโมโมไม่ใช่ใช่ดิ อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะโดดกับกับหินนะเจ็ดเคโดดลงไอ้นี่ด้วย ออกจากหินถ้ำก็ต้องบอก ถ้ำเหมือนก็ต้องบอกนะก็โดดลงไปแล้วก็ก็จะจะยิงกันเลยนะครับมา ลุยเลยดีกว่า เนี่ยมันจะเป็นมุมมุมมองบุคคลที่สามหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะมีแบบกระโดดยิงนะ เหมือนเราเล่น จี ที เอ อ่ะเออแต่แบบ เฮ้ยตกเอ้ยอะไรอ๋อไม่ใช่ หลอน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 โทษโทษโทษ เกมแบบมันก็กินสเปคนะใครบอกว่าไม่กินนะ เฮ้ยยิงก่อนยิงก่อน เอ้าลูกหมดเร็ว เอ้าหลุดเหรอ เอาไปไหนแล้ว อย่าบอกนะไอ้นี่ต้องหน เอ้ย ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้โห ตาย ดาวเลยทีนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาหลังเข้าเพื่อน เอือตายแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่นะมันจะเหมือนว่าเราล้มแล้วก็ ขึ้นขึ้นมาขึ้นมายิงใหม่อะ ไปลุยต่อ เป็นลูกซองว่ะ นะครับ
Get up, Rogue.
เฮ้ย เออ มันเป็นลูกซองว่ายังงงๆอยู่อ่ะ มันยิงยังไงอ่ะ แล้ว โอ้โห ลูกซองอย่างงง บอกเลยยิงมั่วซั่วจัด เอือตาย <coughs> มา เดี๋ยว เราต้องต้องต้องตาหน้านะทุกคนมันแบบ ยังไงวะ คือมันต้องจบวินแรกก่อนอะ เราจะได้ปืนปืนใหม่ แต่ผมยังไม่ได้ปืนอะไรเลย ผมยังเป็นใช้ใช้ปืนไอ้นี่นะ M A U M P อะ ปึ๊บปึ๊บ เออ นี่ไง เอส เอ็ม จี ไม่ใช่ดิ ปืนกลนะปืนไรเฟิลนะ <coughs> ปืนแล้วเนี่ยมันเหมือนอาร์ควะ
Enemies have been wiped out.
อ๋อ
Nicely done.
โอเค เคลียร์เคลียร์วินละวินแรก เพื่อนอย่างตึง ลุยต่อเลยคือแบบ ใครอยากโหลดไปโหลดนะใน Steam อะเกมชื่อว่าเกมอะไรวะ ผมก็ลืมละ อะไร Company อะไรนะ นั่นแหละ เออ แล้วต้นคลิปก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกว่ามันคือเกมอะไร มันมันนะมันเหมือนคล้ายๆ feel เล่น จี ที เอ แต่แต่ผมชอบนะมุมมองในเนี้ยเพราะว่ามันแบบว่าเราได้ อ๋อไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยมา
Get up, Rogue.
เอา มึงไม่ช่วยเหรอ เอา ยังไงวะไอ้งงกับการชุบใช่ไหมเลย เฮ้ย อ๋อ มีตัวมา อ๋อ อ๋อ ตกใจ เฮ้ย อ้าว อ้าวเหี้ยไม่หายตัว หายตัวเก่งอย่างวะ <coughs> เออล่วง เออเฮ้ยสอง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  ใจเย็นสิพ่อ มาจากไหนกันน่ะ เอ้า เฮ้ย เออ เฮ้ย กระสุนมันจะหมดแล้วแต่มัน ไม่ไม่ชอบเลยว่ะลูกซองว่ะมันยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่น่ามี อ๋อทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงฟรีสปอร์ต โห อืม เฮ้ยจะตาย <laughs> คนดูจะตาย นะ เนี่ยก็คือถ้าถ้าถ้าเราไม่ตายเลือดมันก็จะเพิ่มประมาณนั้นนะครับ เออมันก็สนุกไปอีกแบบ ไม่สนุกหรอกมันเลยแหละผมชอบมาก เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ โอ้โห ตายครับ เอ้ยไม่ตาย เอ้ยจะ หล่อนอะไรวะ เอ้า โปโบโบ แต่มันมันยิงยากเหมือนกันนะเหมือน Valorant อะ ประมาณแบบ เราก็ไม่ได้ยิงแบบ กดแม่นทุกนัดคือก็ต้องยิงแบบ เทคนิคในการยิงก็ต้องมีหน่อย อุ้ย ไปไหนแล้ว หาก่อน นานเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แป๊บเดียวนะทุกคน เอ้า ทางอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เออ อื ม อ๋อไม่น่าล่ะ ไม่น่าล่ะผมไปเล่นอัลต้า มันดูหน่วงหน่วงไงไม่รู้อ่ะเล่น อย่างนี้โอเคเลยนะคือคอมไม่ได้แรงไงก็คือแบบ ไม่เจอ ปรับสุดประมาณเนี้ย ไปไม่รอดเลย เครื่องแทบไหม้ มา มัน ยิงตรงไหนวะ ตรงนู้นปะ รอพี่แป๊บ เฮ้ย อะไรกันอ่ะ โอ้โห โห จะต่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ เอาดิหัวรัวๆ พี่แกเล่นไหม นี่ไง มาฟัก โอ้ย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  นั่นไง โอ้ย โอ้โห ไม่ได้คิว <coughs> โดนแย่งก่อน เฮ้ย ตัวเอาฝั่งนู้น กระสุนมันจะหมดแล้วว่ะ เอ้ย ใจเย็นดิพ่อ รอกันดี โอ้โห รีบอ่ะ เฮ้ย จุก โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย นึกว่าจะเต้น <coughs> นึกว่าจะแบบเต้นโชว์อะไรอย่างงี้ เก็บคนเดียวก็หมดละมั้ง <coughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห โดนต่อยหน้า โอ้โห โอ้โห ไอ้ ไอ้ ไอ้เราก็นึกว่าเพื่อนตัวเองที่ไหนได้ โถ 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 นี่ไง ยังมีอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกใช่ไหม อ้าว เพื่อน เพื่อน ยึด ยึดได้ละ อืม เฮ้ย ใจเย็นดิพ่อ โอ้โห เอาอ่ะ เหลือวินสุดท้าย เอาไม่ใช่เหรอ <coughs> เอาสามวิน เออ เพื่อนเราก็เอาเหมือนกันนะเนี่ย เออว่ะ มันนะ มันมันแบบมันมันมากเลย เดี๋ยวผมไปไปหัดเล่นก่อนนะ ผมยังต้องเข้าใจอะไรเยอะ คือมาลองลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟดู โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายผม อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ช่องผมด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าผมอาจจะมาเล่นอีกรอบก็ได้นะครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม